สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ วันวันนี้รอบนี้ อากาศอึมครึมแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่ถนนสุรวงศ์ครับผม ถนนสุรวงศ์ ตอนนี้เข้าใจกลางเมืองเลย จากสามแยกนราธิวาส สามแยกนราธิวาสสุรวงศ์ มุ่งหน้าไปทางอังรีดูนัง เลี้ยวขวาไปทางสวนลุมครับผม มาดูการจราจรเส้นนี้วันนี้อากาศฝนตกปล่อยๆการจราจรจะเป็นยังไงมารับชมกันเลยครับผม ไปเลยครับผม วันนี้เป็นวัน อังคาร การจราจรก็ตามสัญญาณไฟครับผม เลี้ยวซ้ายไปสามย่าน ตรงไป เฉลิมเผ่า แยกเฉลิมเผ่า ศาลาแดงเลี้ยวเลี้ยวขวาครับผม รถติดครับรถติด เส้นนี้น้อยนักที่จะไม่ติด ถนนสุรวงศ์ ถนนสุรวงศ์ อาคารหลังนี้ยังกับวัดเลยครับ ดูสวยงามเหมือนวัดเลย หลังคาทรงจั่ว ทรงไทย ความสวยงาม ผู้คนเพ่นพ่าน มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นครับผม ต่างชาติต่างชาติ ถนนพัดพงษ์หนึ่ง เส้นนี้ค่ำมาน่าจะผู้คนเยอะเลยเหรอเส้นเนี้ย ผู้คนน่าจะเพ่นพ่านเยอะมาก มาแล้วครับผมได้ไฟเขียวแล้ว พระรามหนึ่งตรงไป สี่แยกอังรีดูนัง แยกอังรีดูนัง โอ้ยเส้นนี้รถติดมากเลยครับผม จะถึงบ้านกี่โมงกี่ยามไม่รู้เลยเนี่ย อีกสามร้อยเมตรถึงสี่แยกอังรีดูนัง แต่รถติดมาก เคลื่อนไปตามส สัญญาณไฟ ผู้คนก็เพ่นพ่านเดินกันฝักใฝ่ ถ้าเป็นกลางคืนยิ่งหนักกว่านี้แสงสว่างสีสัน สวยงาม เจริญหูเจริญตาครับ โอ้ยยังไม่ได้ไฟเขียวเลยพี่น้อง รถติดครับรถติด ครับผมเขียวแล้วไปเลยครับผม บึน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 ไปเลยบึนบึนไปเลย บึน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 อีกสามสี่วิเองพี่ ไม่ทันเลยโอ้ยเสียใจมากเลย ไม่ทัน น่าเจ็บใจจริงๆ สี่แยก อังรีดูนัง โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลจุฬา แฟบแฟบ แยกอัง ติดสัญญาณไฟอีกสามนาที คลองเตยเลี้ยวขวา สามย่านเลี้ยวซ้าย เฉลิมเผ่าตรงไปหาสยามพารากอน สุขุมวิท ไปได้ครับผมเส้นนี้ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปสวนลุมพินี ไปตลาดคลองเตย ไป ห้าแยกละณละนอง ไปถึงสามแยกพระโขนงครับผมไปยาวๆเส้นนี้วิ่งกันยาวๆครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ดูอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เมฆฝนกลางคืนวันนี้มันยังไม่มีแสงแดดเลย โอ้ยเหลืออีกเจ็ดสิบวินาที นาทีกว่าๆครับผม เมื่อมองฟ้า เมฆมึนทาดาวตะเลิง สามสิบ แปดวิ ถนนพระรามสี่อังรีดูนัง ช่วงเวลาบ่ายสามแล้ว สามสี่สองหนึ่ง ไปแล้วครับ เขียนแล้ว โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย สี่แยกศาลาแดง ถนนวิทยุตรงไปครับผมสีลมเลี้ยวขวาราชดำริเลี้ยวซ้าย แยกศาลาแดง เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม จาก สามแยกนราธิวาสตัดกับสุรวงศ์มาถึงสี่แยกอนุรุณังใช้เวลาไปสิบนาที สุดยอดมากครับผม ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ